พูดถึงรู้จักวัดตอนนั้น มีวัดอยู่โตเกียวมีวันนี้ อยากจะได้พระมาทำบุญเอ๊ะเป็นไปได้เหรอเราจะเอาพระมาเราอยากจะมีวัดของเราเราอยากได้พระทำบุญอย่างเดียวอะมีพระมารูปหนึ่ง ตอนนั้นเป็นช่วงกำลังลุย สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ เราก็จะรู้จักบุญนี้ได้จากศูนย์น้องที่ศูนย์โตเกียวก็พยายามโทรหาคนไทยทุกคนที่ได้เบอร์คนไทยจะพูดธรรมะหรืออธิบายเรื่องการสร้างองค์พระแต่คำว่าบูชาเข้าพระเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงต้องจัดสดๆต้องถ่ายทอดเราก็ยังเอ๊ะทำไมเปิดเทปก็ได้คือไม่เข้าใจเรื่องเรื่องการสร้างบารมีของคุณยายหลวงพ่อเท่าไหร่ตอนนั้นพระอาจารย์ท่านมาก็หอบหนังสือหอบเทปอะไรมาให้เราอ่านก็พอเข้าใจมาเช่าศูนย์เดือนละครั้งวันนี้บอกว่าเรานิมนต์พระมาเดือนละครั้งเนี่ยไม่พอนะที่ไปเราเราอยากมีวัดอุ้ยพี่จะไม่เก่งเรื่องนี้หรอกมีพระมา อยู่ไม่ถึงปีแล้วพระอาจารย์ส่งน้องมาอีกทั้งๆที่วัดยังไม่มีศูนย์ก็ยังไม่มีเราก็โอ้ได้น้องมาอยู่ก็ดูแลอย่างดีอะไรอย่างดีเทียวก็มีบ้านกัลยาณมิตร คือสวดมนต์กันนะคะหลังก็ส่งพระอาจารย์มาเรียนตั้งแต่หลวงพี่ฐานิโยแล้วก็หลวงพี่สายชนแล้วมีพระเรียนมาอยู่เรื่อยๆท่านเรียนเรียนหนักนะเรียนหนักน้องก็ต้องเรียนแต่ท่านก็เรียนเรียน ก็ทุกวันนี้ท่านก็ถึงจบด็อกเตอร์น้องก็จะจบด็อกเตอร์ทุกวันเอาบุญเก่าๆมาคิดก็ปลื้มอยู่นะคะปลื้มมากนะอยู่สมัยก่อนนะวัดเล็กแค่ คอมพิวเตอร์ก็อยู่ตรงนั้นนะ stage พระก็อยู่ตรงนั้นนะนั่งอยู่นี่จนขยายไปเช่าชั้นสองในตึกอาคารเดียวกันทางวัดเราศูนย์ทุกแห่งเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเหมือนกับวัดใหญ่หมดจำลองมาหมดมีแปะโป้งมีพิธีกรรมมีครบหมดจะสามแสนปื้มวัดใหญ่มีอะไรเราไม่เคยตกหลุมเลยค่ะตอนที่ทำงานก็เจอพวกนายหน้าขายตึกขายที่ดินก็เลยแนะนำให้รู้จักกับพระอาจารย์บอกให้พาไปดูเขาขายที่ไหนซื้อที่ไหนพระอาจารย์จะเป็นคนเลือกเองเขาจะเอาเปอร์เซ็นต์จากขายตึกมาให้เราแต่เราไม่ต้องเราขอส่วนนั้นลดเพื่อจะได้ซื้อเราก็ซื้อตึกนี้มาย้ายเองด้วยมือเราเองทำเองทุกอย่างขนกันเองจนเราย้ายมาได้วัดนี้วันที่ย้ายโอ้โหชุลมุนมากเลยคิดว่าตัวเองอะ ได้ทำบุญอยู่ที่นี่ง่ายกว่าอยู่เมืองไทยอีก ช่วงที่มีวัดมีปัญหามีนี่ไม่เคยตกใจไม่เคยจะเกิดนึกว่าทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้ช่วงโควิดกำลังใจยิ่งสูงขึ้นมันต้องสู้อ่ะต้องอยู่ได้ตลอดที่สร้างบารมีกันมาเพื่อนทุกคนหรือว่าคนที่มาร่วมงานมันอยู่ในใจใบหน้ามันลอยหมดอ่ะใกล้จะถึงการฉลองวัดอยากจะให้ทุกคนมาคนที่มาวัดช่วงนี้มีบุญแล้วทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วค่ะตั้งสมัยก่อนยังไม่มีห้องอาหารอยู่นี่สะดวกมาแต่ตัวมาแต่มือมาแต่ปัจจัยก็ได้แล้วสมัยนี้มองได้เราอยากจะมาทำที่นี่ยังได้อยากให้ทุกคนเจอหน้ากันค่ะอยากจะให้มาทุกคนค่ะ